เรียบร้อยนี่เลยสุดยอดไปเลยนะครับพี่ได้รับในส่วนชุดนะครับผมชุดฉลองแชมป์ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส แล้วนะครับนี่รับถาวรเลยนะครับผมเป็นไงกดยืนยันไปเลย ก็ต้องกราบส
Chegou a hora,
วัสดีน้องๆเด็ก ไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม
solta o som.
ช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับ
Chegou a hora,
ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนะในส่วนคลิปนี้พี่ก็มาสอนรับของฟรีกันยกเซิร์ฟเลยไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับในส่วนชุดฉลองแชมป์นะครับฉลองแชมป์โลก Free Fire นั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนชุดฟรีๆนะ ครับตัวละครฟ
Chegou a hora, solta o som.
รีๆ skin ปืนฟรีๆในกิจกรรม Rampage ซีซั่นสามนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาในส่วนอัปเดตกิจกรรมที่จะอัปเดตเร็วๆนี้ด้วยนะครับอัปเดต patch ใหม่นั่นเองพี่จะมาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนั่นเองนะครับมาก็ก่อนจะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะได้บัตร Garena นะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบห้ามรีห้ามกอนะครับแม้แต่วิเดียวเลยนะเพราะว่าเดี๋ยววิวจะไม่ครบนะถ้าครบเดี๋ยว พี่จะแจกเลยขอ
Chegou a hora,
สามหมื่น
solta o som.
วิวเท่านั้นนะครับมาเดี๋ยว ส่วนแรกเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมชุดฟรีกันก่อนเลยนะครับเป็นกิจกรรมฉลองแชมป์นั่นเองนะครับนี่กดเข้ามาที่ประกาศนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมฉลองแชมป์นะครับล็อกอินและแชร์นั่นเองนะครับชาร์จพลังครบ หนึ่งพัน แต้มรับฟรีๆเลยสำหรับชุดนี้นะครับผมพี่ก็ทำคลิปไปประมาณตอนเที่ยงแล้วตอนนี้ก็คือแต้มพี่ครบแล้วนะครับก็ขอบคุณน้องๆที่กดนะครับกดลิงก์พี่ด้วยนะครับก็คือถ้าใครแต้มไม่ถึงเนี่ยก็คือสะสมรายวันได้เลยนะครับวันที่สองวันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับวันละหนึ่งร้อยแต้มนะครับแล้วก็พิเศษนะครับผมวันที่สิบสองเมษายนมิถุนายนเนี่ยนะครับรับสองร้อยแต้มเลยนะครับง่ายๆกติกากิจกรรมนี้ก็คือแชร์นะครับกดคัดลอกลิงก์ตัวนี้แล้วก็ไปโพสในกลุ่มไปโพสในคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับอ่าหรือว่าจะลงในแชทเพื่อนๆก็ได้หรือว่าจะโพสหน้าวอลตัวเองก็ได้นะครับผมเนาะหรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับผมอ่าแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะครับมาตอนนี้ก็คือถ้าคนมากดให้เราเนี่ยประมาณกี่คนวะ อ่าสิบคนเนาะเราก็จะได้ หนึ่งพัน แต้มเราก็ได้รับไปเลยนะครับอ่าโอเคเนาะเข้าใจตรงกันเราก็กดรับไปเลยนะครับผมในส่วนนี้ปึ๊บเรียบร้อยนี่เลยสุดยอดไปเลยนะครับพี่ได้รับในส่วนชุดนะครับผมชุดฉลองแชมป์ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส แล้วนะครับนี่รับถาวรเลยนะครับผมเป็นไงกดยืนยันไปเลยปั๊บนี่ชุดก็จะเข้าไปห้องแต่งตัวอัตโนมัติเลยนะครับประมาณนี้พี่ก็รับไปที่เรียบร้อยแล้วใครที่ได้กี่แต้มกี่แต้มก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่อ่าถ้าช่วยได้พี่ก็จะช่วยนะครับถ้ากดลิงก์แล้วถ้าได้เดี๋ยวพี่จะช่วยนั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับล็อกอินและแชร์ชาร์จพลังครบ หนึ่งพัน แต้มรับฟรีๆเป็นชุดนี้เลยชุดฉลองแชมป์นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับนี่เป็นในส่วน skin ปืนลูกซองควง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เขียวนั่นเองนะครับนี่เป็นไงพี่บอกเลยว่ากิจกรรมนี้ใช้เพชรเยอะแน่นอนนะครับพี่หมดไป สองพัน กว่าเพชรนะครับใครที่หมดเยอะหมดน้อยกว่าพี่ก็อย่าลืมบอกคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับหลายคนเนี่ยหมดไปประมาณ สามสี่ พัน บางคน ห้าพัน เลยนะครับผมนะจริงๆนะครับสตรีมเมอร์บางคน ห้าพัน เลยนะครับหมดเยอะจริงสำหรับกิจกรรมนี้แต่ว่า ปืนตัวนี้พี่บอกเลยว่าสถานะโอเคเลยนะครับก็คือ damage บวกหนึ่งความเร็ว reload บวกสองนั่นเองนะครับแล้วก็แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนั่นเองนะครับความที่ความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยพี่ว่าไม่มีผลนะเวลาเราวิ่งเนี่ยส่วนมากเราจะใช้เป็นมีดเป็นหมัดนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เอฟเฟกในส่วน ปืนตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับถือว่าสวยที่สุดใน ลูกซองไปสวยที่สุดในบรรดาลูกซองแล้วกันลูกซองควงนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะสำหรับลูกซองพี่ก็ขาดอีกโทเค็นหนึ่งเดี๋ยวพี่ค่อยมาสุ่มเอาหลังไมค์ดีกว่านะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่มาสุ่มหลังไมค์แล้วกันนะครับมาทีนี้ก็จะมีในส่วนกิจกรรมอะไรกันแล้วก็มีกันนึงแล้วกันนะที่พี่ลืมรีวิวไปก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมตัวนี้นี่สะสมโทเค็นเพื่อนำมาแลกของรางวัลนั่นเองก็เป็นชุดมาใหม่นี่อ่านี่นี่นี่เป็นเซตตัวนี้เอ๋เป็นไง อ่าอย่างเท่เป็นอ่า หูจิ้งจอกนั่นเองนะครับนี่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 ที่น้องไหลคนรอคอยนี่เป็นไง นี่ให้กลับมาตอนนี้เกมเอากลับมาแล้วนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับกิจกรรมก็สุ่มในตรงนี้ร้านค้าแล้วก็จะมีกล่องให้สุ่มกล่องละยี่สิบห้าเพชรเท่านั้นเองนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลายชุดมากมายนะครับให้สุ่มกันแล้วก็ในส่วนโทเค็นสามารถแลกได้แปดสิบ แปดสิบเนี่ยสองชุดแรกนะครับชุดที่แรกที่สุดนะครับแล้วก็ชุดรองลงมาเป็นชุดนี้นี่หกสิบอันนี้หนึ่งร้อยนะครับผมอ่าก็คือแพงสุดแล้วนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเออแพงสุดละเซตเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ จี เอ็ม เอากลับมาสุ่มเอากลับมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมของฟรีกันดีกว่าพี่อธิบายละเอียดเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะมาเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเราตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเป็นเว็บเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับพี่บอกเลยโปรโมชั่นโคตรสุดนะครับนี่เลยเติม หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพันสองร้อย เครดิตได้ฟรีๆเนี่ยสองร้อยเลยนะครับพี่แนะนำเติม หนึ่งพัน เลยขั้นตอนแรกใครที่อยากสุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยกดลิงก์เข้ามาแล้วก็กดที่สมัครเลยนะครับปุ๊บอ่ากดที่สมัครแล้วรอสักครู่นะครับแล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยง่ายๆเลยนะครับกดไปหนึ่งทีครับผมปุ๊บโอเคนะครับพอกดเชื่อมต่อ Facebook เสร็จก็จะเด้งมาหน้าแรกแบบนี้เลยจากนั้นกดที่เติมเงินเครดิตนะครับผมอ่าก็จะมีให้เติมเครดิตแล้วก็เบอร์นี้เท่านั้นนะครับโอนไปเบอร์นี้เลยแล้วก็ชื่อนี้แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราแล้วก็จำนวนที่จะเติมเงินเติมกี่บาทก็ได้แต่พี่แนะนำเป็น หนึ่งพัน นะครับเพราะว่าเราจะได้ของแถมเยอะนั่นเองนะครับพอเติมเสร็จเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยแล้วกดไปหน้าแรกแล้วก็กดมาที่สุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับนี่เลยเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยครับว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะครับไปไปลุ้นกันนะครับสำหรับเว็บ Spin Easy นั่นเองนะครับ ครั้งแรกห้าเครดิตครับผมไปไม่เป็นไรนะครับเครดิตยังเหลืออยู่นะครับเครดิตเหลือสามร้อย ครั้งละสิบห้าเครดิตเท่านั้นนะครับไปลุย ได้ไหมเฮ้ย หกสิบแปดเพชรเกือบจะได้ท่าปักธงไปไปต่อไปต่อพี่บอกเลยเว็บตอนนี้ยังกำลังบั๊กอยู่นะครับใครอยากสุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรียบร้อย น่านเป็นไงพี่บอกแล้ว สามครั้งเรียบร้อยรีบๆเลยนะครับตอนนี้ยังบั๊กอยู่นะครับนี่ยินดีด้วยคุณได้รับท่าปักธงนั่นเองนะกดไปที่หน้าแรกแล้วก็กดไปที่นะครับผมติดต่อก็คือตรงนี้เลยนะครับก็คือมันจะเด้งไปหน้าเพจแฟนเพจเว็บไซต์นี้เลยนะครับก็เราก็จะพิมพ์บอกไปเขาว่า ไปพิมพ์บอกเขาว่านะครับผมเราได้รหัสท่าปักธงนั่นเองเขาก็จะส่งรหัสให้ภายใน ห้า นาทีเลยนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับรีบๆไปสุ่มกันนะครับผมตอนนี้เว็บกำลังบั๊กเลยนะครับโอเคนะครับในส่วนแรกมาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนการอัปเดตใหม่นะครับที่จะอัปเดตในส่วนเร็วๆนี้นะครับอีกวันสองวันนี้แหละนะครับก็จะมีในส่วนของที่เข้ามาใหม่ก็จะมีปืน ยูซี่นะครับนี่ตามรูปนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโหมดทั่วไปนี่เลยนะครับไอเทมใหม่ตู้นะครับอัตโนมัตินะครับแล้วก็เพิ่มช่องเก็บระเบิดนะครับผมแล้วก็มีอันดับนะครับ Grandmaster เพิ่มขึ้นมาใหม่อีกนะครับแล้วก็ระบบบอกตำแหน่งไอเทมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการปรับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนก็รอติดตามชมใน patch ใหม่นะครับแล้วก็จะมีอาการอัปเดตสนามฝึกซ้อมนั่นเองนะครับเวทีกาลเวลานะครับแชทอิโมกิสุด cute นั่นเองนะครับแล้วก็รถ บัมสนั่นเมืองนะครับผมอ่าแล้วก็มีการอัปเดตโหมดคู่หูตัวป่วนนั่นเองแล้วก็มินิเกมใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีไอเทมใหม่กำดักเจ้าตัวร้ายนั่นเองประมาณนี้เลยสำหรับการอัปเดตใหม่คร่าวๆเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ตามปกคลิปนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม Rampage นะครับซีซั่นสามนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนการล็อกอินเพื่อจะรับตัวละครฟรีๆ skin ฟรีๆนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋านะไม่กระเป๋าก็น่าจะกระเป๋าแหละนะครับไม่งั้นก็เป็นหมวกพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยรับฟรีนั่นเองนะครับล็อกอินเจ็ดวันรับฟรีๆเลยนะครับพี่ก็นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับโอเคเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มา
Chegou a hora,
บอก ข่าวดีกันในส่วนกิจกรรมของฟรีแล้วก็ในส่วนกิจกรรมชุดฉลองแชมป์นั่นเองรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยก็ใครที่
solta o som.
ยังไม่ได้แต้มครบก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ ก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับพี่มีแจกในไลฟ์สด stream สดในแอป Bigo นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ ไอ ดี Bigo พี่ก็คือ บี หนึ่งเก้าเก้าห้า นั่นเองนะครับอย่าลืม add ไปแล้วก็ไปดูไลฟ์สดเพื่อจะลุ้นรับเพชรฟรีๆกันด้วยนะครับในไลฟ์สดแอป Bigo นั่นเองลิงก์อยู่ใต้คลิปพี่ stream ตั้งแต่วันที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เวลาบ่ายหนึ่งครึ่งเป็นต้นไปนะครับอย่าลืมเข้าไปรับเพชรกันด้วยนะครับผม